อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับมาล่าสุดเลยนะครับจำนวน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเพียงแค่ หนึ่ง วันนะครับเงินก็ได้เข้ามาที่ True Money Wallet แล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมีเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของการหาเงินฟรีเข้า True Money Wallet นะครับที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับจำนวน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเงินเข้า True Money Wallet จริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูที่รายการก่อนเลยนะครับว่าเงินเนี่ยเข้ามาจริงหรือเปล่าเนาะจำนวน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็คือรายการนี้นะครับผมที่เงินเข้ามานะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแอปหาเงินฟรีกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่ผมใช้ในการหาเงินฟรีก็คือแอปนี้เลยนะครับผม Hisee นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรี True Money Wallet ได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนเนาะสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอปนี้เล่นได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับก็ไปที่ Play Store นะครับเขียนคำว่า Hisee นะครับตามชื่อด้านซ้ายมือแล้วก็รูปแอปที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับไปค้นหาดาวน์โหลดกันได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดหรือว่าด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะผมจะแนบลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เนาะพอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดูวิธีการสมัครด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมได้สอนวิธีการสมัครไปแล้วนะครับเราเข้าไปดูก่อนได้ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการถอนเงินให้ดูก่อนนะครับว่าแอปนี้ถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับผมที่ผมได้ทำการถอนจากแอปนี้ไปนั่นเองนะครับจำนวน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมถอนไปเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนเจ็ดนะครับสองพันยี่สิบสอง เวลาก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับที่ผมทำการถอนเงินออกไปที่ลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับผมแล้วก็ทางแอปเนี่ยจ่ายเงินมาให้นะครับในวันที่ สิบสี่ มกราคม หกห้า เนาะเวลาก็ประมาณ แปดโมงเช้านะครับผมตามรูปด้านขวามือเลยที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับผมในส่วนของแอปนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการใช้งานนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรามากดที่คำว่าโบนัสนะครับผมมารับโบนัสกันก่อนนะครับผมกดเข้ามาปุ๊บนะครับผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนคำว่ากรอก ไอ ดี เชิญนะครับกดเข้าไปนะครับสำหรับ ไอ ดี คำเชิญเนี่ยกรอกได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญทองเลยนะครับในส่วนของคะแนนนะครับก็รับได้นะครับทุกคนนะครับผมถ้าคุณอยากจะรับคะแนนตรงนี้เนาะก็ดูที่รหัสนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับกรอกได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับกรอกของใครก็ได้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีรหัสเนี่ยก็ดูด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นรหัสไว้ให้นะครับโอเคนะครับพอเรากรอกรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินจากแอปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีเงินเข้า True Money Wallet แบบนี้นะครับผมเมนูเนี่ยมันมีทั้งหมด สาม เมนูนะครับผมสำหรับแอปนี้จะเป็นในส่วนของการ ดูข่าวอ่านข่าวหรือว่าอ่านบทความทั่วไปนะครับเราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับเก็บสะสมคะแนนแล้วก็นำคะแนนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet นั่นเองนะครับผมในส่วนของหน้าหลักตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเหรียญทองขึ้นมานะครับผมเห็นไหมตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับคะแนนได้นะครับผมกดรับคะแนนได้เลยกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นคะแนนแบบนี้นะครับผมเราสามารถกดรับคูณสองได้เนาะหนึ่งร้อยสามสิบสองเหรียญทองนะครับเราอยากรับเพิ่มแล้วก็กดแค่รับคูณสองนะครับเป็นการดูแอดโฆษณาหรือว่าวิดีโอเพิ่มเติมนะครับผมจะรับแค่ครั้งเดียวพอนะครับกดรับไปแค่นี้พอนะครับกดรับทุกเหรียญได้เลยเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปรับได้เลยนะเราไม่ต้องปล่อยทิ้งไว้นะครับกดรับได้เลยเมื่อมันขึ้นมาเราก็กดเก็บคะแนนไปเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการดูข่าวอ่านข่าวทั่วไปเลยนะครับสำหรับหัวข้อตรงนี้นะครับผมเราสามารถดูได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยจะอ่านข่าวไหนหัวข้อไหนนะครับเราก็เลือกได้นะครับผมจะเลือกเป็นข่าวกีฬาเนาะกดเข้ามานะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกข่าวใดข่าวหนึ่งกดเข้าไปจากนั้นนะครับผมด้านล่างขวามือตรงนี้จะเป็นตัวเหรียญวงกลมนะครับเป็นเหรียญทองนะครับให้เราทำการเลื่อนหน้าจอแบบนี้เลยนะครับผมเลื่อนอ่านข่าวแบบนี้นะครับเราจะได้รับคะแนนในส่วนของการดูข่าวหรือว่าอ่านข่าวบทความนี้นั่นเองนะครับเราก็เลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับให้มันขีดให้ขีดสีส้มเนี่ยเต็มนะครับผมพอมันเต็มแล้วเนี่ยเราถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนเนาะนะครับเราก็แค่เลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมนะครับเราก็จะได้รับคะแนนแบบนี้เลยนะครับบวกมาที่แปดสิบหกคะแนนนะครับซึ่งคะแนนแต่ละครั้งแต่ละรอบเนี่ยมันจะได้ไม่เท่ากันเนาะเพราะว่ามันจะเป็นการสุ่มคะแนนให้เรานะครับเราจะเลือกอ่านข่าวเดิมหรือว่าเปลี่ยนข่าวใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของการดูข่าวตรงนี้นะครับต่อไปนะครับผมด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปเพชรเนาะกดเข้าไปได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการเช็คอินรายวันนะครับผมเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับการเช็คอินนะครับผมรับคะแนนมากสุดถึง ห้าหมื่น คะแนนเลยนะครับถ้าเราเช็คอินแบบต่อเนื่องทุกวันนะครับเป็นเวลา สามสิบ วันนะครับเราก็จะได้รับคะแนนไปฟรีๆเลยนะครับเก็บสะสมไปได้เลยนะวิธีการเช็คอินนะครับผมกดเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับได้รับมาที่ห้าเพชรเนาะนี่ครับผมกดรับไปเรียบร้อยนะครับครั้งต่อไปนะครับผมก็เป็นวันที่สามนะครับผมกดได้วันละหนึ่งครั้งนะครับแนะนำให้กดทุกวันนะครับเพราะว่าถ้าคุณพลาดไปวันหนึ่งนะครับมันก็จะกลับไปที่วันที่หนึ่งใหม่นะครับผมเป็นการเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมเมนูที่สองนะครับผมคำว่าโบนัสนะครับสำหรับโบนัสตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีภารกิจให้เราเก็บคะแนนเพิ่มเติมเนาะสำหรับตรงนี้นะครับผมจะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนะครับกดดูวิดีโอได้นะครับผมทุกหนึ่งนาทีนะครับผมตามที่ระยะเวลามันขึ้นไว้ให้นะครับผมเอาโอเคนะครับผมก็ได้รับคะแนนมาที่สองร้อยคะแนนนะครับเราสามารถกดรับคูณสองได้เนาะกากบาทปิดไปนะครับเราก็รอเวลาตรงนี้หมดนะครับผมพอเวลาหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดครั้งต่อไปได้นะครับผมเราสามารถทำตรงนี้ได้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับต่อไปนะครับตรงนี้จะเป็นการทำภารกิจโดยการเช็คอินรายวันเนาะตามที่ผมได้พาไปดูในส่วนของการเช็คอินรายวันนะครับต่อไปเป็นการขูดบัตรนะครับผมว่าบัตรขูดนำโชคนะครับขูดได้ทั้งหมดยี่สิบห้าครั้งนั่นเองกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมวิธีการเล่นนะครับผมก็ให้เราทำตามรูปที่เขาแนะนำเลยเนาะคือตรงนี้นะครับผมเขาแนะนำการเล่นนะครับถ้าเราหารูปสตรอเบอรี่นะครับเจอนะครับทั้งหมดหกลูกนะครับเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สองพัน คะแนนเลยนะครับผมนี่ครับขูดแบบนี้เลยนะนี่ครับผมได้มาที่หนึ่งร้อยคะแนนนะครับอ่ากากบาทปิดไปนะครับผมเราก็เล่นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมนี่ครับวิธีการเล่นง่ายๆเลยนะครับต่อไปนะครับผมก็เป็นการชมวิดีโอนะครับผมให้เรากดคำว่าชมวิดีโอโฆษณานะครับตรงนี้เลยนะครับดูครบอ่าห้าครั้งนะครับเราจะได้รับห้าร้อยคะแนนสามเพชรนะครับแล้วก็ดูข่าวเพื่อรับรางวัลนะครับผมห้าร้อยคะแนนแล้วก็ห้าเพชรนะครับทั้งหมดสิบครั้งเนาะเราก็เข้าไปดูได้นะครับต่อไปลุ้นรางวัลสิบครั้งกดตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปนะนี่ครับจะเป็นการหมุนวงล้อนะครับผมเพื่อที่จะรับในส่วนของเหรียญทองและก็เพชรนะครับเราจะมีชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ด้วยนั่นเองนะครับก็กดจับรางวัลได้เลยนะครับถ้าขึ้นเสียใจด้วยแบบนี้คือไม่ได้นะทุกคนนะก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็กดฟรีไปได้เลยนะครับผมประมาณนี้ลองเล่นดูนะต่อไปนะครับผมเป็นการเชิญชวนนะครับหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับกดเข้าไปตรงนี้การเชิญเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยเนาะว่าคุณเนี่ยจะเชิญเพื่อนผ่านช่องทางไหนนะครับแชร์ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ Facebook Twitter Line YouTube TikTok Instagram นะครับขึ้นอยู่ที่เราเนาะว่าเราเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือเปล่านะครับกดเชิญตรงนี้เลยนะครับแล้วก็คัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆได้นะครับถ้าใครมี YouTube ก็แปะด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับถ้าเราทำเป็นคลิปวิดีโอเนาะส่วน TikTok นะครับผมถ้าใครลงคลิปวิดีโอสั้นนะครับก็ให้เขาแอดไลน์นะครับแล้วเราก็ส่งให้เขาผ่านไลน์ก็ได้นะครับถ้าใครมีเพจ Facebook ก็โพสต์ลงในเพจก็ได้เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับผมก็เป็นการกรอก ไอ ดี คำเชิญเนาะตรงนี้ผมแนะนำไปแล้วนะครับสามารถเข้าไปกรอกกันได้นะครับการถอนเงินนะครับกดมาที่ของฉันนะครับแล้วก็กดตรงคะแนนด้านบนของเราเลยนะครับกดเข้าไปนะการถอนเงินตอนนี้นะครับผมมีในส่วนของ True Money Wallet นะครับผมช่องทางเดียวเลยนะครับขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับอยู่ที่สิบ บาทนะครับผมในส่วนของสิบ บาทเนี่ยผมได้ทำการถอนไปแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เริ่มต้นที่สามสิบ บาทนะครับผมสำหรับการถอนเงินสามสิบ บาทเนี่ยคุณจะต้องมี สามแสน คะแนนนะครับแล้วก็สี่ร้อยเพชรเนาะถึงจะถอนได้นะครับแล้วก็สองร้อยบาทเนี่ยคุณจะต้องมีหนึ่งล้านเพชรนะครับผมแล้วก็เอ้ยหนึ่งล้านคะแนนนะครับแล้วก็หกร้อยเพชรในการถอนเนาะสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับสอง สองล้านห้าแสนคะแนนแล้วก็ หนึ่งพัน เพชรในการถอนนะครับผมตามนี้เลยเนาะห้าร้อยบาทสูงสุดนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการถอนไปที่สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนี่คือยอดที่ผมถอนไปเนาะรวมทั้งหมดสองร้อยหกสิบ บาทนะครับถอนแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับวิธีการถอนเงินนะครับผมก็กดเข้าไปนะครับเลือกรายการก่อนกดแล้วก็กดถอนด้านล่างนะจากนั้นเนี่ยทางแอปนะครับเขาจะให้เรานะครับใส่เบอร์ True Money Wallet ลงไปในช่องนี้แล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะครับกรอกแค่เบอร์อย่างเดียวนะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ในการอัปเดตของแอปหาเงินฟรีแอปนี้นะครับก็ยังทำเงินต่อได้นะครับแล้วก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมเนาะแอปนี้ยังมีคนเล่นน้อยนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็รีบเข้ามาเล่นนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ